สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ผมพ่อคิวพาชิมฮะ วันนี้จะพามาดูฮะ ไม่ได้พามาชิมนะ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็น ดอกของ เอ่อต้นไม้ที่ผมเกิดมานี่ไม่เคยเห็นขนาดแม่ผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าท่านก็บอกว่าเคยได้ยินว่ามีแต่ว่ายังไม่เคยเห็นกับตาเดี๋ยวพ่อคิวพาไปชมครับผมไปฮะ นี่ครับผม ดอกที่บอกคือดอก ว่านหางจระเข้ ซึ่งเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นนะนี่เป็นครั้งแรกเลยนี่ดอกก็เริ่มจะโรยลงไปบ้างแล้ว เห็นไหม เพิ่งจะมาเจอว่ามีดอกนี่ฮะเห็นก้านยาวลงไป นี่ฮะ นี่คือก้านดอกยาวขึ้นไป อันนี้ผมไม่ดูดอก ว่านหางจระเข้ฮะไม่ได้ดูสังกะสีข้างหลังนะฮะอย่าไปซีเรียสนะเพราะว่า ตอนนี้เศรษฐกิจอย่างนี้อย่าทำอะไรมากมายครับผมมีกินก็ดีแล้วครับผม <laughs> โอเคฮะแล้วกลับมาที่ ว่านหางจระเข้ นี่ฮะนี่เป็นครั้งแรกที่เกิดมาไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่า อันนี้ กำลังจะออกใหม่ เห็นไหมฮะ ก็ วันนี้ก็พามาชมอะไรที่แปลกๆดีฮะพ่อคิวก็ไม่เคยเห็นก็เลย พา <coughs> เพื่อนๆมาชมกัน ถ้าเพื่อนๆท่านใดเคยเห็นเคย สัมผัสไปแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับผม ก็ วันนี้ก็พ่อคิวก็มา ก็วันนี้พ่อคิวก็ลาไปแล้ว ถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อคิวด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ